สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ ที ดี ซี ไอ นะครับ สามจุดศูนย์ วันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ วันนี้ออกนอกสถานที่มาที่สาทรนะครับ เอาเก็บใส่กล่องให้คุณพี่หน่อย เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับ ขนาดหน้าจอ เก้า นิ้ว ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ อุปกรณ์ครบชุดรองรับกล้องหลังนะครับ เดี๋ยวเทสกล้องหลังนะครับ ใส่เกียร์ถอยกล้องหลังทำงานทันทีนะครับ เกียร์ว่างครับ เบรกมือตัวไหน หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า หก นะครับ ร้านอยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมีทีมงานตอบกลับนะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่งนะครับ ของช่างต่อนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ
Turn left.